บทที่ สิบ ศิลปะของการอธิษฐานขอกับรู้ว่าต้องทำอะไร The Art of Prayer Ask and Know What Must Be Done คนส่วนใหญ่ขอพรแล้วรอ แต่คนสำเร็จขอพรแล้วลงมือ การอธิษฐานไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่คือการสื่อสารกับศูนย์กลางของเจตจำนง คือการตั้งใจบอกตัวเองและจักรวาลว่า ฉันจะไปทางไหน เราอาจเคยเห็นคนไหว้พระ ขอพรให้ได้งานดีๆ ได้คู่ชีวิตดีๆ แต่พอออกจากศาลเจ้าหรือเทวาลัย ก็กลับไปนอนเลื่อนโทรศัพท์ทั้งวัน ไม่ upskill ไม่ฝึกฝน ไม่พัฒนาตัวเอง นั่นไม่ใช่ศิลปะขอองค์การอธิษฐานแต่มันคือ การหวังลมลมแล้งแล้ง แบบไม่รับผิดชอบต่อพรที่ขอ ในบทนี้ เราจะคุยกันแบบตรงไปตรงมา ว่าการขอ กับการรู้ว่าต้องทำอะไรต่อ มันต้องมาคู่กัน ถึงจะเรียกว่าอธิษฐานอย่างมีพลังคำว่า ขอพร ไม่ใช่การส่งปัญหาให้เทพเจ้า แต่คือการบอกกับจักรวาลว่า ฉันพร้อมเปลี่ยนเพื่อให้ได้สิ่งนั้นจริงๆ การอธิษฐานจึงไม่ใช่แค่การพนมมือ แต่คือการพับแขนเสื้อแล้วลงมือทำหลังจากนั้น ขอให้ได้งานดี ต้องรู้ว่าต้องพัฒนาทักษะอะไร ขอให้มีคนรักดี ต้องรู้ว่าต้องเป็นคนแบบไหนก่อน ขอให้ชีวิตมีความหมาย ต้องรู้ว่าความหมายของเราคืออะไร ศิลปะขอองค์การอธิษฐานที่แท้จริงมีสามขั้นดอกจันดอกจัน หนึ่ง ขออย่างชัดเจน clarity อย่าขอพรแบบกว้างๆเช่น ขอให้ชีวิตดีขึ้น หรือขอให้รวย แต่ต้องขอให้เฉพาะเจาะจง ขอให้ฉันได้งานที่ตรงกับสิ่งที่ฉันถนัด ภายในสามเดือน ขอให้ฉันมีรายได้ที่มั่นคง สามหมื่น บาทต่อเดือน ภายในสิ้นปี การขอแบบเจาะจงคือการตั้งเข็มทิศให้ตัวเอง เพื่อที่หลังจากอธิษฐานเสร็จ จะรู้ว่าต้องหันไปทางไหน สอง รู้ว่าต้องลงมืออะไร Action Alignment คำถามสำคัญหลังการอธิษฐานไม่ใช่ เมื่อไหร่พรจะเป็นจริง แต่คือ วันนี้ฉันต้องทำอะไรเพื่อเข้าใกล้พรที่ฉันขอ ถ้าขอความรักดีรักดีต้องกลับมาดูตัวเองว่า เราเป็นคนรักที่ดีได้หรือยัง ถ้าขอเรื่องเงินทองต้องกล้าตั้งคำถามว่า เรามีวินัยเรื่องการเงินแค่ไหน ถ้าขอให้พ้นทุกข์ ต้องกล้าทิ้งนิสัยที่พาตัวเองลงเหว คนที่อธิษฐานแล้วไม่ทำอะไรเลย คือตัวละครในนิทาน แต่คนที่อธิษฐานแล้วลุกขึ้นทำทันที คือผู้สร้างตำนานของตัวเองดอกจันดอกจัน สาม ปรับใจให้พร้อมรับพร Inner Readiness พรที่เราอยากได้ส่วนใหญ่มาในรูปแบบ บททดสอบ คุณอยากได้ความอดทน คุณจะเจอเรื่องให้ต้องอดทน คุณอยากได้ความสำเร็จ คุณจะเจองานยากที่ท้าทายศักยภาพ อย่าตกใจเมื่อชีวิตเริ่มยากหลังการอธิษฐาน เพราะนั่นคือจักรวาลที่กำลัง ปรับสภาพคุณให้เท่ากับสิ่งที่คุณขอ วิธีฝึกอธิษฐานแบบได้ผลจริงในยุคนี้ ใช้สมุดบันทึกจิตอธิษฐาน เขียนสิ่งที่ขอไว้ทุกวัน แล้วเขียนลงไปด้วยว่า วันนี้ต้องทำอะไรเพื่อเข้าใกล้มัน ใช้คำอธิษฐานนำทาง เป็น affirmation เช่น ฉันคู่ควรกับความสำเร็จ และกำลังลงมือเพื่อไปถึงมันทุกวัน หมั่นเงียบวันละ ห้าถึงสิบ นาที เพื่อฟังเสียงจากใจลึกๆว่า เราต้องเปลี่ยนตรงไหน เชื่อในจังหวะของพร แต่ไม่รออย่างเฉยชา ให้ขยับทุกวันแม้เพียงวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คำอธิษฐานที่ทรงพลังที่สุดไม่ใช่ ขอให้ชีวิตง่ายขึ้น แต่คือ ขอให้ฉันแข็งแรงพอจะผ่านทุกอย่างไปได้ เพราะท้ายที่สุด พระพิฆเนศจะไม่มาแบกเราให้ข้ามภูเขา แต่ท่านจะให้ค้อนกับบันได เพื่อเราจะทุบเส้นทางแล้วปีนไปด้วยตัวเอง และเมื่อเราขึ้นไปถึงยอดเราจะรู้ว่า พรที่แท้จริงไม่ใช่แค่ได้สิ่งที่ขอ แต่คือการเปลี่ยนตัวเองให้ คู่ควรกับพรนั้นจริงๆ คนที่รู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรหลังการอธิษฐาน คือคนที่ได้พรไปแล้วครึ่งหนึ่ง บทต่อไป เตรียมให้พร้อมรับความสำเร็จ อีบุ๊ก พระพิฆเนศเทพแห่งวินัยเปิดทางสู่ความสำเร็จ Ganesha Unlock the Way to Success ดอกจันสนใจอ่านต่อเล่มละ สี่สิ สิบเก้า บาทดอกจัน ราคาพิเศษเพียง เก้าสิบเก้า คนต่อวันเท่านั้น พิเศษสุด ซื้อวันนี้แถมฟรีอีบุ๊กสองเล่มฟรี ไม่ยุ่งยากอ่านง่ายใช้เวลาน้อยอ่านในไลน์ ทักแชทข้อความ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอีบุ๊กห้องสมุดตื่นรู้ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอวาเคนิงเกอร์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมป่าแห่งปัญญา เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนิยามผอชอเลิกเล่า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเทรนวันนี้ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอบคุณผู้ตื่นรู้ทุกท่าน